สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมธนธน ชูใจยังนะครับก็วันนี้เนี่ยผมโชคดีครับได้มาเจอกับพี่บุญโชคในภารกิจหนึ่งครับในการ กิจกรรมหมอบบ้านนะครับที่พักอาศัยนะครับให้กับทางคุณใหญ่เฉลิมนะครับเมื่อตอนตอนเช้าแต่ว่าผมเองกับพี่บุญโชคก็ไม่ได้ คุยกันเป็นกิจลักษณะครับเพราะว่าโดยภารกิจพี่บุญโชคเองก็ยุ่งๆนะครับแล้วก็พอช่วงบ่ายนะครับทาง ทีมงานกล้องหน่วยงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้พาพวกเราเนี่ยครับเดินทางมายัง จุดต่างๆนะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับในเครือข่ายผู้นำเกษตรกรเนี่ยครับมาเยี่ยมมาติดตามมาชมกันนะครับในส่วนที่เราทำกิจกรรม ในส่วนนี้ครับวันนี้ผมในในก็มีโอกาสครับได้พบกับทางพี่บุญโชคแล้วก็อยากให้พี่บุญโชคนะครับได้เหล่าภารกิจงานวันนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่บุญโชคเองเนี่ยก็ใช้เสื้อลายตัวใช้หมวกลายใบนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในหน้าที่ในภารกิจที่ท่านทำอยู่ในพื้นที่นะครับเรื่องราวดีๆพวกนี้ครับพอเราเจอกันแล้วเนี่ยผมเองก็อยากที่จะให้พี่เนี่ยได้เล่า ซึ่ง ส่วนงานที่ที่วันนี้เนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยได้เจอกันได้พบกันได้ได้พูดคุยได้ทักทายไปยังพี่น้องเครือข่ายนะครับถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เราทำกันในวันนี้นะพี่นะ
ครับครับ
นะครับก็เชิญเลยครับคุณพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับผมเอ่อบุญโชคดิมนูนะครับ เอ่อ ผู้ประสานงาน สภาองค์กรชุมชน อำเภอชะอวดนะครับตั้งที่เป็นตำบลนะครับผมก็ กิจกรรมเล็กที่วันนี้ก็คือการ <coughs> หมอบ้านนะครับคุณใหญ่เริ่ม
ครับ
นะครับนะเอ่อซึ่งตั้งสภาองค์กรชุมชนนะครับ ได้ทำ กิจกรรมก็เรียกว่า บ้านพอเพียงนะครับ ถึงตำบลเกาะพระเนี่ยได้รับงบประมาณเรื่องบ้านพอเพียงมา สิบกว่าลังนะครับสิบกว่าลังถึงลังหนึ่งประมาณตกประมาณสองหมื่นบาท ถึงได้ช่วย ทำบ้านนะครับบ้านใหญ่เริ่มแล้วก็มีเงินสมทบจาก อบจนะครับจากหน่วยงาน หลายๆหน่วยงานนะครับการบริจาคเข้ามาด้วยนะครับ การ ทำเท็จแล้วก็วันนี้เป็นการในหมอบ้านนะครับคุณใหญ่เริ่มนะครับหลังจากนั้นเราก็มา <coughs> มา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 เยี่ยมชมนะครับบ้านของสมาชิก นะครับ สมัยเครือข่ายที่อยู่ใน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยว เชิงเกษตรนะครับผม ถึงก็แล้วก็ ในเรื่องของทางด้าน สมาชิกกลุ่มประมงลุ่มน้ำชะอวดพัฒนานะครับ แล้วก็ได้เข้ามาดูแลเข้ามาเยี่ยมชมบ่อปลาต่างๆที่ สมาชิกได้ ได้ขุดวายเลยก็โดยรายการสนับสนุนจาก อบจนะครับในการขุดบ่อ ในการในการสนับสนุนพันธุ์ปลานะครับ อ่าแล้วก็เราก็ตอนนี้เข้ามาเยี่ยมชม ที่ สวนสละนะสวนสละของคุณ
อืม
อ่าของปีดวงตรงนี้นะครับตรงนี้จะเข้ามานั่ง อยู่ในสวนนะครับ
ครับก็โอเคครับพี่พี่โจครับได้ข่าวว่าจริงๆแล้วพี่เองก็เหมือนกับว่าเป็นโค้ชเป็นครูให้กับพี่ดวงใจเนี่ยในส่วนของเรื่องการเลี้ยงปลาอูนกันใช่ไหมครับ
อ่าครับผมอ่า
ทำทำทำนั้นนี่
อ่าสมาชิกกลุ่มประมงลุ่มน้ำชวดพัฒนานะครับ อ่าชื่อก็ คำว่าประมงนะครับเราก็ได้ได้ได้ริเริ่มในการเลี้ยงของเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืม
ทางอบจเนี่ยก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งกามกราม
ครับ
นะครับอ่าการเลี้ยงกันจน อ่ามีผลสำเร็จ
อืม
กันหลายเจ้านะครับอ่าทีนี้ก็ที่ก็ปีดวงเนี่ยก็เจ้าหนึ่งกันที่ได้รับผลสำเร็จในเรื่องกุ้งกามกรามแต่เรื่อง <coughs> ปีนี้นะครับเราได้รับสนับสนุนในเรื่องของการเลี้ยงปลาชะโอน
ครับ
นะครับปลาชะโอนเนี่ยมันเป็นปลาที่อยู่ใน ในในเขตลุ่มน้ำชะอวดมาก่อนนะครับ
อืม
แต่ก็มันก็เริ่มสูญพันธุ์หายไปแล้ว แต่ตอนนี้ครับเรานำกลับมาเลี้ยงไหม แต่เราไม่ได้เลี้ยงใน ในในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเราก็มาเลี้ยงในกระชัง
อืม
ในบ่อซีเมนต์นะครับในกระชังบล็อก แล้วก็เป็นดีก็เรียกว่าเป็นดีน่าพอใจนะครับ ปลาชะโอนเนี่ยที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ย มีเนื้อ รสชาติที่อร่อยมากครับตอนนี้เลยก็โตไว้ด้วยครับผม
อืม ผมยังยังยังรู้สึก เอ๊ะรู้สึกจึกเลยวันก่อนนั้นผมเจออ่าผีนะครับออกรายการรายการบอกอยู่นะครับบอกอยู่ป่าชมนะครับแล้วก็ทางพี่บุญโชคก็ได้ให้รายละเอียดไว้ว่าปลาชะโอนที่ที่เนื้ออร่อยที่สุดนะครับมันมันอยู่ในในหลุมน้ำชะอวดนะเพราะว่ามันเหมือนกับ
ครับครับผม กลับมันกลับใจครับ ครับ
เป็นเป็นเป็นแรงเป็นตอนตอนตอนทางมันว่าเพื่อพี่
ครับเป็นอ่ามันเป็นอ่ามันเป็นต้นน้ำที่
ตอนหน้าปลานี่
อ่าน้ำที่ในในในลุ่มน้ำเชออวดนะครับผมมันเป็นอ่า เชออวดเนี่ยมันชื่อว่าเมืองต้นน้ำ
ครับ
นะครับผมเมืองต้นน้ำเนี่ยน้ำที่มันออกมาลงมาจากภูเขาเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ที่สะอาดที่บริสุทธิ์
อืม
ปลามันปลาโอนก็มันก็เลยเนื้อเนื้อเนื้อมันก็เลยอร่อยนะครับ มันก็อ่า เรื่อง เหมือนกับเรื่อง กุ้งงามกลางเหมือนกันนะครับที่ในคลองเจ้าอวดเนี่ย
ครับ ครับ
ที่อบจเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของกุ้งกามกรามเมื่อปีที่แล้วนะครับผม กุ้งกามกรามเนี่ยเป็น กำปั้นของเมืองเจ้าอวดเนี่ย
อืม
มีกุ้งกามกรามอยู่ในกำปั้นด้วย เมืองต้นน้ำอิดแป้น้ำกุ้งกามกรามกับจุดช่วยไว้น้ำไส้
อืม
แล้วกา พอหลังจากที่โครงการกุ้งกามกรามเราได้ประสบความสำเร็จไป ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอ็นเอ็นถึงความสำคัญของสัตว์ชนิดอื่นที่มันอยู่ในคลองในลุ่มน้ำเชออวดเนี่ย ที่มันกำลังจะสูญพันธุ์เนี่ย นั่นก็คือปลาโอน
อืม
นะครับพอปลาโอนนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่มันมีเนื้อที่มัน ที่เขาเรียกว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อน เนื้อรสชาติปลาเนี่ยมัน ทุกคนถ้าว่าได้กินปลาโอนแล้วนะครับต้มส้มปลาโอน แกงส้มปลาโอนนะครับปลาโอนทอดขี้มิน นะครับว่า เนื้อมันอร่อยมาก
อืม
ทุกคนกินแล้วติดใจ
อืม
นะครับอยากกินอีกนะครับนี่นี่คือเหตุผลในของการนำเอาปลาโอนมาเลี้ยงนะครับผม
<laughs> ก็ได้เหมือนกับได้ส่งอะไรบ้าเราอยากว่าได้ช่องแดงเลยเพราะว่าหนึ่งนะครับป่าวุ้นเนี่ยนอกจากกินด้วยเป็นสัตว์เศรษฐกิจเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะราคาสูงอยู่แล้วอ่าแล้วช่องก็เป็นเหมือนกับว่าเชิงอนุรักษ์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ราคาสูงกับราคาสูง ใช่ครับใช่
อืมอนุรักษ์ถึงอ่าสัตว์พื้นถิ่นนะวิถีถิ่นของชาวชาวอวดด้วยเนาะมันเชื่อมโยงมาจากกรุงนั่นแหละใช่ไหมครับจากคำขวัญจากกรุงแหละแต่ละหลังจากเราเราดูบริบทของกรุงรู้จากแม่น้ำแล้วมันมีชะโอนอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็เป็นข้อมูลที่ดีครับแล้วก็ผมเองเนี่ยอยากคุยกับพี่บุญโชคอ่านานๆในหลายๆเรื่องโดยจริงๆแล้วนะครับพี่บุญโชคเนี่ยอ่าในแต่ละบทบาทนะครับที่ท่านเนี่ยรับอยู่เนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ อ่าได้ทำคุณให้กับพื้นที่ชุมชนเนี่ยเยอะมากๆครับส่วนหนึ่งครับครั้งหนึ่งครับแล้วก็เรื่องหนึ่งครับที่อยากให้พวกเราได้ตามติดอย่างกระชั้นชิดก็คือเรื่องของภารกิจที่พูดไปเมื่อครู่นะครับนั่นก็คือการเลี้ยงปลาโอนนะครับวันนี้วิธีทิศนะครับเศรษฐกิจและโรคระบาดโควิดยังคงดำเนินไปโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าจะหยุดในวันไหนแต่ครับเจ้าเจ้าวัดไม่เคยหยุดนิ่งคนอย่างผีบุญโชคไม่เคยหยุดนิ่งครับต้นแบบนะครับวันนี้เนี่ยผมได้เห็นต้นแบบจากหลายๆฐานแต่ที่สุดของที่สุดครับวันนี้เนี่ยได้มาอ่ารวมคลิปรวมเฟรมกันในวันนี้เนี่ยผมรู้สึกอ่าขอบพระคุณทางพี่บุญโชคมากๆเลยนะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับแม้ว่าอาจจะไม่ใหญ่ทั้งหมดครับแต่นี่คือการจุดประกายว่าวันนี้คนจะอวดได้เริ่มต้นนะครับจากการที่ เห็นความสำคัญนะครับของอ่าสิ่งที่อยู่กับเข้ามาอย่างยาวนานครับนี่คือสิ่งที่เป็นคุณค่านะครับที่สร้างกันมานะครับทางเรื่องราวของวิธีคิดทางเรื่องราวของติดตามของธรรมชาตินะครับก็คว้าคลิปคุณภาพคลิปนี้นะครับไปถึงเพื่อนๆของเรานะครับอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ติดตามการทำงานของเครือข่ายของพวกเราและทีมงานนะครับอย่างต่อเนื่องครับเพราะอ่าตอนนี้เรากำลังกำลังทำนะครับรายการบอกอยู่ ป่าป่าป่าชมใช่ไหมครับอ่าบอกอยู่ป่าชม
บอกโยบาชมครับ ภายใต้ภายใต้ บอกโยบาชมเนี่ยเราใช้คำว่า ลาดคนจนบนวัน
อืมใช่เออเรื่องเนี้ย
ที่ ที่ใช้คำว่าลาดคนจนบนวันเนี่ยเราจ่ายให้กับทำให้กับพี่น้องในเครือข่ายใน อำเภอชะอวดและอำเภอใกล้เคียงหกอำเภอด้วยกันนะครับมีอำเภอชะอวด อำเภอจุฬาภรณ์อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียรใหญ่อำเภอปากพนังและอำเภอหัวไทร
อืม
นะครับหกอำเภอด้วยกันนะครับเราจับมือกันเป็นเครือข่ายใช้คำว่าลาดคนจนบนวันนะครับเพื่อเป็นช่องทางสำหรับจำหน่ายสินค้า เกษตร ที่แปรรูปหรือไม่แปรรูปนะครับผมของพี่น้องเกษตรกร ตั้งหกอำเภอเครือข่ายครับผม
อืมนะครับ แกเปิดประเด็นมาว่าลาดกุญจนบนวันเนี่ยครับก็น่าติดตามอยู่แล้วฉะนั้นแล้วครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่นะครับ เรื่องที่พวกเราจะต้องติดตามนะครับในคลิปหน้าผมจะมีรายละเอียดกล้องตีไปตีมานะครับเรื่องกล้องลาดกุจุนหมุนวันกับปีบุญโจกอีกครั้งหนึ่งสำหรับ สิบนาทีนะครับที่เราพบกันตรงนี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับที่เราได้พบปะนะครับให้พอให้คิดถึงและผมเองก็ได้คุยกับคนคุณภาพอีกคนหนึ่งกับพัน คลิปนะครับพันวิดีโอสื่อสารไปยังเครือข่ายพี่น้องเราสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับรับชมคลิปนี้อยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดก็อยากจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ